ดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ บุญข้าวประดับดินกับความเชื่อทำบุญเดือนเก้าให้ผู้ล่วงลับ ประเพณีไทยภาคอีสาน มีวันไหว้และทำบุญให้ผู้ล่วงลับในเดือนเก้ากันยายน เรียกว่าบุญข้าวประดับดินเป็นประเพณีที่สืบทอดมาแต่โบราณ บุญเดือนเก้า หลายคนสงสัยว่าบุญข้าวประดับดินกับบุญข้าวสากเหมือนกันหรือไม่ เราจะอธิบายให้ฟังในท้ายบทความ แต่วันนี้วันพระวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือนเก้า เป็นวันสำคัญทางภาคอีสาน บุญข้าวประดับดินกับความเชื่อทำบุญเดือนเก้าให้ผู้ล่วงลับมีความเป็นมาอย่างไร บุญเดือนเก้าวันไหว้บุญข้าวประดับดิน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประวัติข้าวประดับดิน บุญข้าวประดับดินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุญเดือนเก้า ประเพณีภาคอีสาน ที่จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แต่สัตว์นรก หรือเปรต ประเพณีบุญข้าวประดับดินบุญเดือนเก้า เป็นอีกหนึ่งของประเพณีที่มีการสืบทอดกันมาในภาคอีสานโดยบุญข้าวสากประดับดิน เป็นงานประเพณีที่จัดขึ้นในวันที่ในวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือนเก้าของของทุกๆปี ดังนี้ในการทำบุญข้าวประดับดินนั้นชาวบ้านจะนำข้าวปลาอาหารคาวหวานผลไม้หมากพลูบุหรี่มาห่อด้วยใบตองและทำเป็นห่อเล็กๆก่อนจะนำไปวางตามโคนต้นไม้หรือตามพื้นดินบริเวณรอบๆเจดีย์หรือโบสถ์โดยการทำบุญข้าวประดับดินนี้ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงอุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรต นอกจากนี้บุญข้าวประดับดินยังถือว่าเป็นการให้ทานแก่ผู้ยากไร้รวมทั้งสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของ ที่ต้องหิวอดมื้อกินมื้อมาตลอดทั้งปีอีกด้วย เพราะการที่ตั้งอาหารไว้ที่พื้นทำให้สัตว์เหล่านั้นสามารถเข้ามากินอาหารได้อย่างเต็มที่ ความเป็นมาบุญข้าวประดับดินการทำบุญข้าวประดับดินนี้เกิดจากความเชื่อตามนิทานตามธรรมบทว่าญาติของข้าพเจ้าพิมพิสารได้ยักยอกเงินเข้าวัดไปเป็นของตนเอง ขานตายไปแล้ว ได้ไปเกิดเป็นเปรตในนรก และเมื่อพระเจ้าพิมพิสารถวายทานแต่พระพุทธเจ้าแล้ว มิได้อุทิศให้ญาติที่ตายกลางคืน พวกญาติที่ตายมาแล้ว มาแสดงตัวเปล่งเสียงน่ากลัวให้ปรากฏ ใกล้พระราชนิเวศรุ่งเช้าได้เสด็จไปทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทูลเหตุให้ทราบพระเจ้าพิมพิสารจึงถวายทานอีกแล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติที่ตายไปถึงได้รับส่วนกุศลดังนั้น การทำบุญข้าวประดับดินคือการทำเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ญาติผู้ตายแล้วถือเป็นประเพณีที่ต้องเป็นประจำทุกๆปี บุญข้าวประดับดินมีขั้นตอนและพิธีกรรมอย่างไร หนึ่ง จัดขึ้นในวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า สอง เตรียมอาหารคาวหวานหมากพลูให้พร้อม สาม ใบตองให้เย็บเป็นกระทง สี่ นำข้าวสารปลาอาหารคาวหวานหมากพลูบุหรี่อย่างละเล็กละน้อยห่อด้วยใบตองเป็นสองส่วน กัดติดกันเตรียมไว้ตั้งแต่หัวค่ำหรือบางบ้านจะใส่ใบตองที่เย็บเป็นกระทงก็ได้ ห้า ประมาณตีสี่ถึงหกโมงเช้า ชาวบ้านจะนำอาหารที่ห่อหรือไปใส่กระทงไปถวายหรือแขวนในบริเวณวัดหรือบริเวณโบสถ์ ต้นโพศาลาตามกิ่งไม้หรือต้นไม้ใหญ่ๆในบริเวณวัด หรือเรียกว่าการยายห่อข้าวน้อย หก จุดเทียนและบอกกล่าวแก่ญาติหรือเปรตญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้วให้มารับเอาอาหารและผลบุญในครั้งนี้ เจ็ด เตรียมหุงอาหารตอนรุ่งเช้าของวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าเพื่อนำไปทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระจากนั้นพระสงฆ์จะแสดงพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับอานิสงส์ของบุญข้าวประดับดิน และให้พรพร้อมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว บุญข้าวประดับดินนับเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาโบราณเรียบง่ายตามวิถีของชาวภาคอีสาน และส่งเสริมให้เกิดความ การรวมตัวของสมาชิกในหมู่บ้านเพื่อนำมาทำบุญทำทานด้วย กัน ขอบคุณ ที่รับฟังและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ